ถึงไหมถึงไหม
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ที่ท่านทั้งหลายได้ ให้ความคิดเห็นให้ทัศนะไว้เนี่ย มันเป็นภาระหนักอึ้งทั้งนั้นนะครับสำหรับ คณะกรรมการบริหารชุดต่อไปของสภาเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่จะทำให้สภาเครือข่ายนี้เนี่ยเป็นสถาบัน เหมือนกับที่อาจารย์ซอเลห์ได้พูดไว้ซึ่งนั่นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำรงอยู่อย่างมั่นคงขององค์กร ถ้าไม่เป็นสถาบันเป็นเพียงแค่การจับมือกันหลวมๆเนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่อาจที่จะ ยืนยงทำงานท่ามกลางวิกฤตต่างๆได้ อย่าไปคิดว่าเราจะสู้กับวิกฤตภายนอกได้ แต่การ จับมือกันแค่หลวมๆโดยปราศจากความมุ่งมั่นความอาซัมความตั้งใจหรือสปิริตที่อาจารย์ อิหม่ามสราวุธว่าเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะเผชิญกับ บททดสอบต่างๆได้แน่นอนดังนั้นความเป็นสถาบัน จึงจำเป็นนะครับแล้วก็การมีผู้สืบทอดเมื่อเป็นสถาบันแล้วก็ต้องคิดถึงการมีผู้สืบทอด คิดถึงความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา และก็การที่จะยืนอยู่ บนลำแข้งของตัวเอง ให้ได้ที่สำคัญก็คือ ภารกิจของเราเนี่ย จะมองเพียงแค่เรื่องของการจะไปช่วย อย่างเดียวเนี่ยซึ่งมันเป็นปลายเหตุมากไม่ได้ นะครับ คือสังคมที่มีคนอ่อนแอเยอะเนี่ยอย่างที่เราเผชิญเนี่ย มันสะท้อนถึงโครงสร้างสังคมที่มันบิดเบี้ยวด้วย ทีนี้คุณจะเอาแต่ไปช่วย โดยไม่คิดถึงการที่จะปรับโครงสร้างสังคม ให้มีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ภารกิจที่ <coughs> อิสลามมอบหมายนะ อิสลามไม่ได้สอนให้คุณทำงานเพียงแค่ผิวเผินว่าโอเคฉันได้ไปช่วยแล้ว ให้เขาพอมีกินมีใช้ไป เดือนหนึ่งปีหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันโครงสร้างสังคมที่บิดเบี้ยวเนี่ย มันทำให้คนอ่อนแอเนี่ยถูกกดทับตลอดเวลาเนี่ยเราเคยคิดบ้างไหมว่าเราจะสร้างความเป็นธรรมยังไง ไอ้ที่มนุษยธรรมที่บอกเนี่ย แล้วมันเกิดความเป็นธรรมไหมในสังคม อันนี้มันคงไม่ใช่ดังนั้นถ้าจะบอกว่า นบีอาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุมเนี่ย มันต้องหมายถึงการสร้างความเป็นธรรมที่ยั่งยืน นั่นคือการสร้างสังคมชุมชนที่มีความเข้มแข็ง รวมทั้งสังคมประเทศที่ควรจะมีความเป็นยืนอยู่บนหลักของความเป็นธรรมด้วย ไม่ใช่การกดทับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และก็ยกย่องคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งให้มีความซอลิมอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ นั้นภารกิจของ สภาในอนาคตในความเป็นสถาบันเนี่ย จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายนะผมคิดว่า เรา ยูวะทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ตั้งใจว่าถึงจะเป็นวะเนี่ย ถึงจะเป็นวะเราก็ต้องทำงานให้ถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต เพราะ เชคกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์มูฮัมมัดกอซาลี ท่านเสียชีวิตปี 1996 เนี่ยท่านเป็นนักดาอีที่ ยิ่งใหญ่มากนะในทัศนะผมเนี่ย ท่านไม่เคยก้มหัวให้กับพวกผู้นำเผด็จการอาหรับที่ ตั้งตัวเป็นทรราชเลย แต่ว่าท่านยืนหยัดมั่นคงมากและท่านขอดุอาว่า ขอให้ ท่านสามารถทำหน้าที่เป็นดาอีจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต และให้เรือนร่างของท่านถูกฝังใกล้กับคนที่ท่านรักมากที่สุดก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ปี 1996 ปีท่านเสียชีวิตเนี่ย ท่านมีโรคหัวใจโรคหัวใจเนี่ยแต่ถูกเชิญไปที่ซาอุ ในงานสัมมนา อุลามะเนี่ย หมอบอกว่าอย่าไปเลยที่นั่นเนี่ย เดี๋ยวไปโดนบางกลุ่มที่หัวรุนแรง แบบวะฮาบีเนี่ย เข้ามา ยั่วโทสะและท่านจะ เกิดความพลุ่งพล่านและจะเป็นผลต่อโรคหัวใจ แต่ท่านบอกว่าขอไปยังไงก็ขอไป แล้วท่านก็ไปปรากฏว่าขณะที่กำลังพูดปาฐกถาอยู่เนี่ยก็มีคนมานะ มาบอกว่าท่านเป็นผู้ทำลายสุนนะห์นบี กล่าวหา เชคกอซาลี ท่านบอกว่าไม่ เราคือผู้ที่ทำให้คนเนี่ยเข้าถึงแก่นแท้ของ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์มากกว่าเราไม่ใช่ผู้ทำลาย พอพูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เสร็จ ก็ทรุดลงแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น นะครับเสียชีวิตในขณะที่เรียกว่า บอกว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเป็นนักดาอีอยู่ แล้วก็ ตอนนั้นกษัตริย์อับดุลลอฮ์เป็น prince crown prince อยู่ ยังเป็น มกุฎราชกุมารอยู่ มีคำสั่งว่าให้เอาร่างของท่านไปฝังในกุโบบาเกะ ก็เรียกว่าเป็นไปตามที่ท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์ทุกประการนะ ท่านเป็นวะเลยเหมือนกันตอนนั้น แต่เป็นวะที่เรียกว่านี่คือปณิธานของท่านว่าทำงานจนวาระสุดท้ายของชีวิต พวกเราทุกคนที่เป็นวะแล้วเราก็ปณิธานอย่างนั้นแต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ลืมที่จะปั้นคนรุ่นใหม่ขึ้น อินชาอัลลอฮ์ นะครับเพื่อให้ สานต่อเจตนารมณ์นี้ได้ นะก็ ขอปิดการประชุมและขอให้ทุกคนได้อ่านซูเราะห์ วันอัสรีและดุอากัฟฟาเราะห์ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันอัสรีอินนัลอินซานะลาฟีคุสร